สิบ นาทีก็จะอัปเดตสำหรับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า อัปเดตที่ เออโอ้โห มันไม่บอกด้วยนะว่าอัปเดตที่เท่าไหร่แล้ว น่าจะอัปเดต สิบเจ็ด นะครับวันนี้มันขึ้น สิบหก อัปเดตเนาะ นี่ครับทุกคนอัปเดตครับ Good vs Evil Evil Event นะครับ อือหือเป็นอีเวนต์นะครับ บาบาอะไรก็ไม่รู้ อยู่ที่ spawn นะครับ ก็น่าจะมีทุก world นี่แหละ เขาบอกว่า Good vs Evil World น่าจะเป็นอีเวนต์เนาะ ก็ Good or Evil นะครับ Fate จะเลือกเหรอจะจะเป็นตัวตัดสินนะครับ ให้สุ่มไข่ แล้วก็ค้นหาเอ่อส่วนฝั่งของตัวเองนะ แล้วก็ complete complete เหมือนแบบสู้อีกทีมหนึ่งเพื่อชนะนะครับ แล้วก็มี competition with reward อะไรก็ไม่รู้อะอันนี้น่าจะเป็นภาพอะไรบาบาบาไป โอ้โห มี reward อะไรก็ไม่รู้ดูไม่ชัด แต่เดี๋ยวค่อยไปดูเพราะตอนนี้อัปเดตมาแล้วนะครับ <laughs> อันต่อไปครับ Unlock Zone ครับทุกคนก็มาที่ Heaven Gate แล้วก็ Evil Depths นะครับ บาบาบาอ่ะ ก็เป็น area ใหม่ครับ มีค่าเอ่อ hatch egg นะครับ บาบาบา มีโอกาสที่จะได้อะไรเดี๋ยวผมอ่านก่อน เขาบอกว่าไข่ใบแรกของเราเนี่ย ก็จะจะเป็นการเลือก fate ของเราไปแบบตลอดกาลเลยนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าพอเราเลือก fate ของเราได้แล้ว แล้วก็ เออแล้วก็ไปต่อที่แบบเออไข่ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับอ๋อเป็นเหมือนแบบเลือกทีมทีนี้ทุกคนก็จะไม่ได้แบบไปที่แบบโซนเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทุกๆทีมเนี่ยก็จะมีไข่แบบของตัวเองนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงของตัวเองด้วย แล้วก็เอออ่าก็คือเป็นไข่ใบสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้ huge นะครับ แล้วก็อยู่ที่ทีมของเราครับ มี Huge Avenging Griffin กับ Huge Evil Imp นะครับ โอเค ทีนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ครับ อย่าบอกนะจะมี Exclusive Egg ใหม่ ผมไม่มั่นใจ Limited Huge Pet มีอะไร มี Huge Pet อีกนะครับ มีบาบาบาไป Huge อ่ะสองตัวนี้ก็คือได้จากอะไรบาบาบาเนาะแล้วนี้ก็คือ Huge Good vs Evil Cat นะครับ earn จาก Good vs Evil Gift อ๋อจาก Gift ครับ อ่า นี่ไง Good vs Evil Contest นะครับ เป็นอีเวนต์เนาะ เราต้องสุ่มไข่ใน Final Zone เออเพื่อที่จะช่วยให้เออซ้ายของเราเป็นฝั่งของเราชนะนะครับ แล้วก็ดู Leaderboard เอ่อของโลกที่เพื่อที่จะดูแบบทีมของเรานะครับ อะไรบาบาไปเนาะ แล้วก็ทุกๆชั่วโมงเนี่ย ทีมที่ชนะเนี่ยจะได้สามจะได้สามเท่า Good vs อ๋อ ก็คือจะได้ Good vs Evil Bag สาม สามอันนะครับ ทุกๆ ครั้งทุกๆ ชั่วโมงนะ ทีมไหนที่แบบนำอยู่อะไรอย่างงี้ปะแล้วก็ตอนนี้ทีมที่แพ้อยู่ก็จะได้แค่อันเดียว อ๋อ ทุกๆ ชั่วโมงนะครับ ก็คือเหมือนจะต้องให้อยู่ในเกมนี่แหละเนาะ มั้ง อ๋อ เขาบอกว่าอันนี้นะครับก็คือทุกๆ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีคะแนนที่ต่างกันนะครับ ยิ่งถ้ามัน rare ยิ่ง rare เนี่ยก็จะยิ่งมีคะแนนที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจาก สอง สัปดาห์เนี่ย เออ reward ก็จะให้กับผู้เล่นที่ได้แบบ top นะครับ top ยี่สิบห้า จะได้ Rainbow Huge top สองร้อยห้าสิบ ได้ Golden top หนึ่งพัน ได้ Regular Huge ธรรมดานะครับ หู อย่างนี้จะต้องขนาดไหนอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าตา Huge แบบนี้เนาะ Huge Hatching Contest อะไรอีกแล้วเนี่ย ก็คือใครที่แบบได้ Huge มากที่สุดในเออ Good versus Evil Huge Pet ถูกไหมในใน gift อะไรสักอย่างเนาะเขาก็จะเราก็จะได้ reward อ่ะแล้วก็จะเป็น Rainbow Huge Golden แล้วก็ธรรมดาถูกไหมแล้วก็ Global Event ใหม่ครับ ก็คือ collect ต้องได้เอ่อ Good and Evil Item หรืออะไรก็ได้อะไรประมาณนั้นเพื่อได้ reward อ่ะบาบาบาเหมือนเดิมครับ Clan Battle ครับทุกคนอะไรอ่ะ เราต้องแฮะต้องสุ่ม Huge Good and Evil Huge Pet หรอ ต้องได้ Huge หรอ โอเคก็อ่าบาบาไปครับ ไอเทมครับ อ่ะ Good and Evil Item นะ อ๋อ เราสามารถหาไอเทมพวกนี้ได้จาก drop นะครับ อยู่ที่ Fate ของเราครับ เราจะได้ Angel Feather นะครับ หรือ Demon Horn น่าจะอยู่กับ Fate ของเราถูกไหม แล้วก็ทั้งสองอย่างเนี่ย คือสามารถ combine เป็นที่ Good หรือ Evil Gift ได้ ไม่รู้ trade ได้หรือเปล่านะครับ Event Gift Machine ครับ อ๋อ ก็นี่ไง ก็น่าจะสุ่มอันนี้ไปถูกไหม นั่นแหละ แล้วก็ต้องต้องใช้ สิบ ต้องใช้ point ทั้งหมด สิบ point นะ ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะครับ อ่าฮะ ทีนี้อะไร Good and Evil Gift อ๋อ โอ้โห มันเหมือนมาจะคนละอันถูกไหม คนที่อยู่ในฝั่ง Good ก็จะได้เป็นอัน ก็จะได้เป็นอันขวา ส่วนคนที่อยู่ฝั่ง Evil ก็จะได้ฝั่งซ้ายถูกไหมอืมนั่นแหละ ก็ต้องใช้ Good เออ ต้องใช้ Good หรือ Evil Item สิบ อันนะครับ ถึงจะได้เนาะ แล้วก็จะเนี่ยมี Limited Time Item นะครับ แล้วก็ใน Good Gift อ่ะ ก็จะเป็นคิวบาบาไป อ่า อันนี้ก็จะเป็นบูธครับทุกคน มี hoverboard ด้วย มี Exclusive Flex Exclusive X ผมไม่ชอบเขาว่า Exclusive X สุดๆ เลย มัน แสดงว่าเราต้องเสีย เสีย Robux อีกแล้วถูกไหม ต้องได้เนี่ยนี่มีโอกาสได้ Titanic Flex Cat ครับโอ้โอเค ก็มี huge pet ใหม่อีก สองตัวครับ บาบาไปเนาะ อืม นี่ไง โอ้โห เมื่อไหร่ผมจะเห็นไอตัวราคา Robux ตรงนี้มันลดสักทีเนี่ย Evil Pack อีกแล้ว ผมว่ารอบนี้นะ เราเราก็คงไม่ซื้อ Exclusive Egg แบบ pure ๆ อย่างนี้นี่แหละ เราต้องจะต้องไปซื้อในแพ็คอันนี้แทนแล้วกันเนาะ อ่ะแล้วก็มี chain อะไรด้วยนะ อ่ะ นี่ครับ Good versus Evil World มาเลย มันอยู่ในไหนนะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ครับ ไป Hype Egg โอเค ไม่มี rank ใหม่ด้วยเหมือนกันครับทุกคนไหนมันยังขึ้น Max Rank อยู่เลย มา ทีนี้เราเข้ามากัน Good versus Evil นะครับ อ่ะ ไป เข้าไปกันครับ อือฮึไหนดูซิ โอ้ นี่ไง โห Golden Pet นู่นนี่ก็ยังอยู่ครับ อ่า แต่เหมือน Shiny Relic ไม่รู้มีหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น machine ถูกไหม โอเค มา อ๋อ เราต้อง โอ้โห ต้อง ต้อง เราต้องเบรกอะไรอะ Fate จะ จะเลือกนะครับ อ่ะ Fate will decide โอเค ก่อนอื่นเลย เรา เราจะเอาเหรียญมาจากไหน จากไหนอะต้องเบรกอะไร เพราะว่าเรายังเบรกอะไรไม่ได้เลย อ่ะ โอเค อยู่นี่ครับ อ๋อ ฟรี โอเค ว่าแล้ว ถึงอัพ โอ้ เรามีโอกาสได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาจริงนะผม ผม ผมไม่รู้อะแต่ก็อยากลองดู อยากเห็นทั้งสองอันเหมือนกันนะ ฟรี ครั้งแรกที่เราเห็นคุณเพสตันให้ของฟรีแบบนี้ครับ โอ้โอเคเราได้ Evil Side ครับทุกคน โอเคโอ้โหแล้วทำสักขนาดนี้เลย <laughs> โอเค มา ทีนี้เราได้ อ๋อ อ๋อ แต่สุดท้ายอ่ะ ยังไงมันก็เปิดทั้งสองอันอยู่ดีหรอ อ่ะ แน่นอนครับทุกคน เราก็ต้องหา Shiny Relic อยู่แล้ว อ่ะ โอ้ อ่ะ นี่ไง แล้วก็มีนี่ Final Zone Winner Get Gift ถูกไหม แล้วก็มี Demon Horn อะไรก็ไม่รู้ อ่า อันนี้เราก็จะไม่สามารถเปิดได้แล้วไง อ๋อ เฮ้ย ถ้าอย่างนี้อ่ะ เราก็ไม่ไม่มีโอกาสได้เพจเอ่อ index พวกนี้นี่ อ๋อ แต่ไม่เป็นไร ผมว่าในตลาดมีครับ ในตลาดต้องมีแหละ แล้วก็เออ แต่เราสามารถเปิดจากอันนี้ได้ถูกไหม มาเลย มาเลย เปิดมา อ่ะ auto auto hatch นี่ไง เปิดมาให้หมดหืมนั่นแหละ เรียบร้อย โอเคครับทุกคน เรา equip สัตว์เลี้ยงได้สิบห้าตัว ไหนดูซิว่าสัตว์เลี้ยงจาก World โอเค ก็พลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอ้ย แต่ โอ้โห อันนี้ก็ขึ้นไปสิบกว่า trillion แล้วนะ แต่ untradable ไอตัวเนี้ย Demon Cat untradable ครับ แต่ไอตัวพวกเนี้ยยัง tradable อยู่แสดแสดงว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยคือมันมันน่าจะเอาไปซื้อ เราน่าจะไปซื้อในตลาดได้ถูกไหมคือแบบ ถ้าเรามีไอตรงเนี้ยเนี่ย ตัวพวกเนี้ยที่เรายังไม่เคยได้ก็คือเราก็สามารถที่จะเอาไป trade ในตลาดได้ถูกไหมอืม ก็แสดงว่าตัวพวกเนี้ยเรา trade ได้ถูกไหมแต่ว่าไอตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ หรือว่าไอตัวเนี้ย อืม ใช่ ไม่สามารถ trade ได้ถูกไหมก็คือของใครของมันเลยถูกไหมซึ่ง trade ถ้าให้ผมเดานะก็คือสองทั้งไอตัวพวกเนี้ยที่ tradable ทุกตัวของตัวเนี้ยไม่ว่าจะอยู่ phase ไหนก็ตามน่าจะพลังเท่ากันถูกไหมอ่ะมามือนึงมาโอ้โหทำไมเราฟาไปเป็นแสนแล้วอะโอ้มีเพื่อนใช้ทอร์นาโดครับอ่ะมาตรงนี้เลยมาตรงนี้มา ก็คงไม่ไม่ใช่ได้อีกแล้วเนาะเพราะมันเป็นอีเวนต์นะครับอือฮึมา อันนี้ quest อะไร make golden pet โอเค อ่าโอเค มา golden pet นี่เลยมา เอามาเลย อันนี้ด้วย เอามาให้หมดครับ อืม มาอีก เออ ผมว่ามันเกินยี่สิบแล้วละมั้ง โอ้โห โอ้ ตัวพวกนี้ โอเค แต่เออ ไอตัวพวกนี้เผื่อมี quest ครับ อ่ะ ผมทำมาขนาดนี้เลยแล้วกันเนาะ <laughs> เอามาให้หมดเลยครับ อ่ะฮะอันนี้เอามาให้หมดเลย อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว unlock มา area สามครับ อืม โอ้โห ทางขึ้นมาอย่างนี้ น่ามี shiny relic มากนะ แต่สุดท้ายยังไงก็ไม่มีครับ อืม มา ทางนี้ถูกไหม โอเค อ่า อ๋อ ไม่ใช่ อืม เอาจริงผมคิดว่าน่าจะต้องไปตะเวนหาไอ้พวกนี้ใน Trading Plaza เนี่ยแหละ เนาะ ผม ผมว่ามัน มันคงมีคนขายแหละ แต่ว่ายังไม่ควรซื้อตอนนี้นะ เพราะราคาน่าจะสูงมากแน่ๆแหละ <laughs> เนาะ แต่ก็มาเปิดของเราส่วนนี้ก่อน quest เราคืออะไร ดูก่อน อ่ะ โอ้ rainbow โอเค ก็แค่ rainbow ไป เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ คือเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดอะทุกตัวจะเหมือนกันไหม ใช่ เหมือนกันทุกๆโซนครับ ทุกๆโซนไข่ก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันแค่แบบเพื่อให้ง่ายเราจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาถูกไหมเนี่ย เออ ไข่เหมือนกันเป๊ะเลย อ๋อ แต่มัน อันเนี้ยหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เออ แต่ แต่เหมือน เออ พวกสัตว์เลี้ยงจะไม่เหมือนกันถูกไหม หรือเหมือน เออ ไม่เหมือน เออ ใช่ ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือน โอเค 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 มา ทีนี้ก็กลับไปโซนหนึ่งกัน โอเค เพิ่งเห็นครับทุกคน ว่าเราเนี่ยมีบอกด้วยว่าเราอ่ะเป็น evil หรือเป็น good หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพราะว่าเราเรามีปีกอันนี้ซึ่งผมไม่เคยมีอยู่นะ เอาจริง โอเค เบรกไป area สุดท้ายหรือยัง อ๋อ ยังยังยังเพราะยังเหลืออีก area หนึ่งครับ นี่ไง อ่า make โห golden pet ห้าสิบอัน ไหนดูซิสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด อู้ มีตัว rare นี่ครับ เริ่มเบรกอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือเริ่มเบรกอะไรไม่ได้แล้วครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ เราก็แค่ต้องมาสุ่มอันนี้ แล้วเราก็จะเปิดได้แล้ว แค่นั้นแหละ มา โอ้โห เยอะเลยนะ อืม เป็นสัตว์เลี้ยงแบบแนว evil หมดเลย มา break area กัน อือฮึทีนี้เราจะได้ลองใช้ ultimate ด้วยครับ นี่ เบรกปึ้ม ทีนี้ครับ อ๋อ นี่คนนี้น่าจะอยู่ฝั่งดีครับถูกไหม นี่ไง แล้วก็มีอันนี้ด้วย อ่า อ๋อ เป็น Angel Wing ครับ ส่วนของเราเป็น Evil อ่ะ ไหน Ultimate ใช้ได้ไหม ใช้ได้ โอเค สวย มีเพื่อนบอก trade ครับ คนนี้เหรอ เก้า พี อะไรสักอย่าง ถูกไหมอ่ะ คนนี้ อ่ะฮะ อ้าวอ๋อเขากำลังอยู่ใน trade มีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ แต่คลิกไม่ได้ครับ อืม อ่ะ help team evil อ๋อ นี่ไง hourly hourly reward ถูกไหมอ๋อ ก็น่าจะทุกๆ ชั่วโมงครับ ก็ทุกๆ เวลาแบบศูนย์ศูนย์ถูกไหม ก็จะได้ทีมไหนที่ชนะเหรอ อ่า evil is winning อ๋อ ตอนนี้นี่ไง มีจุดจุดจุด vs อะไร ผมไม่รู้ว่าการชนะมันคืออะไรนะจำไม่ได้แล้ว ก็มันเก้า เก้าหมื่นกว่า เก้าสิบ ล้านกว่าต่อ เก้าสิบสาม ล้าน ตอนนี้เราต้องช่วยครับ hatch this egg เหรอ อ๋อ ก็ต้องเราได้ไปละสามร้อยเจ็ด point นะครับ อ๋อ นี่ไง ก็จะมี point ต่างๆ ถูกไหม ตามพวกนี้เนาะ ก็คือเนี่ย ตัวนี้ก็จะได้หนึ่ง point ตัวนี้สองร้อย ตัวนี้หนึ่งแสน ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งล้านห้าอ๋อ เป็นฮิวไง ก็เลยเป็นล้านครับ ซึ่งก็เออ ก็คือตอนนี้ก็คือทีมเราก็คือชนะอยู่ อ๋อ ก็คือนับนับ point อย่างนั้นนี่เองเนาะ แล้วก็ตรงนี้ถูกไหมก็จะเป็นอะไรอะ Evil Team Hatching Point แล้วก็ Evil Team Huge Hatching มีคนได้ Huge แล้วเหรอเนี่ย เนี่ย เนี่ยมีอยู่สองคนครับที่ได้แล้วถูกไหม ถูกไหมไอ้ตรงเนี้ยแต่มันไม่ได้บอกว่าคนนี้ได้เท่าไหร่แต่น่าจะหนึ่งแล้วเนาะอืมคงคงไม่มีใครฮิวได้สองฮิวแล้วเนาะตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะเป็น good team ถูกไหมอ่า แต่ว่ายังไม่มีใครได้ฮิวเลยครับใน good team เนาะแสดงว่าคนที่ได้ฮิวต้องแบบโชคดีขนาดไหนฮะแบบ โอ้โหโอ้โห แต่ตอนนี้ point โอเค ทีม good ก็มันจะมาแล้วครับ มันอัปเดตอยู่เร็วอยู่นะ โอเค ก็เอ้ยมี active heal ด้วย รอบนี้คงได้ฟาร์มค้างคืนเยอะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราฟาร์มค้างคืนแล้วเนี่ย เราก็จะได้ gift bag มาด้วยถูกไหม แล้วเราก็จะ เออเออก็ ก็ได้สุ่มไข่ลุ้นฮิวด้วยเหมือนกันนะครับ งั้นก็มาเลย ผมขออนุญาตปรับ อันนี้ให้มันเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อืม มันจะได้ช่วยหลาย ๆ ด้านนะครับ diamond เอาออกไปเลย แล้วก็เป็น critical แทนแล้วกันเนาะ แล้วก็ fruity หรอ fruity ก็อ่ะเหมือนเดิมอย่างนี้แล้วกันนะครับ มา สุ่มมาก่อนเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนึงครับ เปิด auto clicker ไว้ด้วยเลยแล้วกันช่วย อือฮึ อ่ะ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ โอ้โห โอเค ก็ตอนนี้ยังเป็น Evil Winning นำโด่งอยู่เลยนะ ก็หวังว่าเราจะได้นะครับ ดีแล้วแหละที่เราได้ Evil นะ <laughs> โอเค ก็ก่อนอื่นเลย เราต้องมาดูที่ machine นี้ก่อนนะครับ ว่าเราสามารถ convert ได้หรือยังนะ ถูกไหมสิบอันปะอ่า นี่ไงสิบอัน นี่หมื่นหนึ่งครับ ได้ Evil Gift มาอันนึงครับ มาเลย แต่ผมขอไม่เปิดแล้วกัน ดีไหม เพราะว่า สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่ของ โอ้โห แล้วผมว่าโอกาสได้น้อย น้อยแบบน้อยจะจัดแน่ๆครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าของแต่แต่ละอย่างเนี่ย คือถ้าเป็น gift gift จากอันนี้มันได้ gift อะไรนะ ไหนดูซิ เราต้องดูก่อนครับว่า gift ตรงนี้ gift ตรงนี้เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยก็คือ อ่า เป็น evil gift ครับทุกคน อ่า อ๋อ ใช่ไง ก็จะเป็น evil กับ good หรือสักอย่าง อะไรสักอย่างเนาะ ซึ่งก็ อ่า ไม่รู้ว่าไอ เออ good gift เนี่ยเราสามารถเอาจากตลาดไปหาซื้อในตลาดได้หรือเปล่าอันเออแต่มันมัน tradable นะถูกไหม แต่ผมว่าของแต่ละอย่าง อืม น่าจะเหมือนกัน เอ๊ะ หรือไม่เหมือน เพราะว่าฮิวก็มันเป็นดูเหมือนแบบไปทาง evil มากกว่านะไอเนี้ย โอเค ก็สรุปนะครับ ก็คือ อันนี้คือ evil gift ก็คือใช้ได้จากการแบบเอาแบบพวกของจากฝั่งของตัวเองเนี่ยไป combine ถูกไหม แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยเราจะได้เป็น bag นะครับ อืม อ๋อ นี่ไง Good versus Evil Gift เนี่ยก็คือจะได้อันนี้นะ ก็จะได้ อืม ตาม เนี่ย ถ้าชนะก็ได้สาม ถ้าแพ้ก็ได้หนึ่งถูกไหม แต่น่าจะต้องออนไลน์นี่แหละครับทุกคน แล้วก็ เออส่วนอันนี้ก็ของใครของมันเนาะ gift ก็จะเป็น อย่างผมอยู่ฝั่ง Evil ก็ได้ของ Evil ถ้าอยู่ฝั่ง Good ก็ได้ของ Good แต่ว่าน่าจะ trade ได้นะครับ น่าจะซื้อนู่นนี่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ถึงเวลาสมอันอันสมควรครับ และผมก็ไม่อยากด้วย แต่ไม่เป็นไร ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไป ขอกินอันนี้ให้หมดก่อน กินก่อน อ่ะ มาของแท้แล้ว ยี่สิบห้าเค โอเค เดี๋ยวเราต้องมาซื้อกัน Flex A ครับ อันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บาบาไป ไททานิก เราจะได้สักครั้งหนึ่งไหมในการเปิดเนี่ย นั่นแหละสิ เนี่ยแหละปัญหา เราจะได้สักครั้งหนึ่งไหม Exclusive Egg มันจะมีบอกไหมว่าอะไรใหม่ อ๋อ ไม่มีแล้วเหรอ อืม ปกติก็มีนี่ เวลาอันลอยคอย เห็นจากตรงเนี้ยของเหมือนจะไม่คุ้มเลยนะ แต่หวังว่าเราจะได้ของที่ดีกว่าการใช้ Robux จ่ายไอ้นี่ไปครับ มา ต้องมี Exclusive Egg หรือถ้าฮิวมีก็ดีนะ ตอนนี้คือ Robux ผมจากครั้งที่แล้วอะสัปดาห์ที่แล้วอะครับ คืออัปเดตที่แล้วก็คือมีตั้ง สี่พัน สามพัน สี่พัน Robux แต่หายไปเพราะว่าฮิวเจ้าฮิวตัวหนึ่งครับ ที่แบบอยากได้มากๆ ก็เลยเพราะมันไปใช้นี่ด้วยไง มา Foil Pack โอ้โห ยังไม่เห็น Exclusive Egg เลยนะเนี่ย อ่ะ เจอ Ultimate อันนี้คืออะไร Ultimate เอ็กซ์ พี Potion เออ มี Hoverboard โอเค แต่ไหนคือ Exclusive Egg ขอร้องล่ะ อยู่ไหน มี Hoverboard อีกครับ Exclusive Exclusive Egg ขอร้อง ไม่มีจริงดิ เฮ้ย แล้ว Robux ผม ไม่นะ หิว มีหิว Golden ไหม Golden Exclusive Egg ใช่นี่หิว โอ้โแป๊บนึงนะเพื่อน Huge Divina Divinus หรืออะไรสักอย่าง แค่ได้ฮิวก็คุ้มแล้วครับ ใช่ แค่ได้ฮิวก็คุ้มแล้วแต่ มันแปะ โอ้โหเจ็ดสิบเลยเหรอ แต่ใช้นี่นะ แต่ Robux ผมไม่พอ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังเหลือเวลาอีกสองวันครับทุกคน ในการเติม Robux เพื่อที่จะได้นี้มานะครับ เพราะเติมตอนนี้คงไม่ได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมค่อย cap โพสต์ไปใน Community Tab แล้วกันเนาะ ยังแต่เรายังไม่ได้ไอ้นี่เลย เรายังไม่ได้เปิดอันนี้เลย เพราะว่า Exclusive Egg มันยังมันยังไม่มาเลยครับทุกคน แต่มันก็ขึ้นมาตรงนี้นะ งั้นเอาก็เป็นว่าผมอาจจะไปทำวิดีโอแยกเอาแล้วกันนะครับ แยกเอาเออแยกว่าแบบเออว่าแบบจะมาเปิดอะไรพวกนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งก็วันนี้ก็ขออภัยก่อนแล้วกันนะครับอาจจะยังไม่ได้เปิดเนาะ เออหรือว่าเราจะไปดูในตลาดดีว่าแบบเออตอนนี้ได้อะไรมาบ้างแล้วนะ อ่ะได้ hoverboard ใหม่ครับ อ๋อได้อันนี้ เออก็นี่เลย Good or Evil ครับมาเลย ส่วน Ultimate ก็ อู้ได้สี่สิบสองล้านมา เดี๋ยวเราขายแล้วก็ซื้อ Exclusive Egg ครับ อืม อ่ะก็ถึงเวลาแล้ว ก็ได้ gift มาแล้ว ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราขายเราจะขายได้เท่าไหร่นะ อ่า โอเค เฮ้ย มีเพื่อนเปิดเหรอ มีเพื่อนเปิด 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 แล้วเพื่อน โอเค เหมือนเพื่อนจะได้เกลือแหละ ดูท่าก็คงเกลือแหละเนาะ งั้นก็คงถึงเวลาครับที่เราจะไป Trading Plaza แล้ว ซึ่งเราก็ต้อง teleport กลับนะ ไป ไป Trading Plaza กันครับ อือฮึขายแล้วนะครับตอนนี้ หรือจะไม่มีใครซื้ออ่ะ อ่ะ ก็ถ้าไม่มีใครซื้อเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันเนาะ รอ สี่สิบ million ในที่สุด ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น เพื่อคอนเทนต์อย่างเดียว อืมกดอันนี้ กด E กดสิอ้าว bug อีก อ่ะช่างมัน ไม่เป็นไร แล้วเพื่อนอะไรเนี่ย โอ้โห เพื่อน มา มาเลยเพื่อน ขออนุญาตเปิด มาเลย ฮิวส์ต้องมาแล้ว ฮิวต้องมาแล้ว ฮิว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  ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปะเนี่ย หู เปิดอย่างรัวๆคือเราขาดทุนจัดเลยครับทุกคน เพราะว่าซื้อมาตั้งสี่สิบล้าน ตอนนี้ได้อะไรก็ไม่รู้ Rex Tiger ถูกไหมกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห แต่ก็สิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่แต่มันได้สิบสามเปอร์เซ็นต์มาเยอะแล้วมันไม่ได้ไอตัวหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์สักทีอ่ะ งั้นก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมปิดจบ stream ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือมัน bug อะผมขายของไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปขายเอาทีหลังแล้วกันนะครับ <laughs> มึงยิ่งวันนี้เน็ตไม่ดีด้วยเนาะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ